เดี๋ยวลูกค้าลองเองนะครับ <laughs> อีกรอบหนึ่ง
สตาร์ทได้อยู่
หมุนอันนี้ก่อนบ่ครับน็อตมันบ่แน่นเนี่ย
ได้ เลย อ๋อสันคัดให้เพื่อนนะ
ฐานมัน
ตัวนี้บ่
แน่นบ่
โดดมันยาก
มันสิโดดบ่
คัน
มันก็คือจังแน่นอยู่ล่ะ คือจังแน่นอยู่ล่ะ
เออสตาร์ทรถก็ได้ครับ
สตาร์ทเลยเดี๋ยวไอ้จับเราไปเล่านะโน่เหยียบไปเล่านะ เออ เหยียบก้นให้เรานะ นะครับลูกค้าสตาร์ทเองนะครับลองเองครับผม เล่งเบิ้งเลยครับ
สตาร์ทง่ายเด้อครับ
ตาร์ทง่ายป่ะครับ
แม่นครับ
ติดง่ายเนาะครับหมุนนิดเดียวก็ติดครับ
ติดง่าย นึกว่าหนักเลย
ครับ
เบา
เบิ้งคือจังมันสินักเนาะ
แม่นครับเบิ่งก็ว่าสิหนัก
ครับ ครับ
แต่140เคยสตาร์ทหนักอยู่แล้ว
นักบ่ครับอ๋อครับ ครับ
จ้ะเบาอยู่ได้
ครับ เบานะครับนี่ครับลูกค้าว่าเบาดีครับ แล้วพี่ใช้ก้นมากนี่ก็ได้ครับพี่ครับ เดี๋ยวผมจะเอาขึ้นรถให้ใช้ประมาณนี้ครับ นี่ครับเดี๋ยวรถลูกค้านะครับ ลูกค้าก็อยู่บ้านป่าไร่นะครับอำเภอดอนตาลจังหวัดมุกดาหารครับผม ถ้า ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับสามารถโทรสอบถามหรือว่าสั่งจองเข้ามาได้ครับที่เบอร์โทรศัพท์ 062-754-5665 081-120-6955 ครับผม ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลามีคลิปดีๆเข้ามานะครับ ทางร้านก็ส่งได้ทั่วไทยนะครับเก็บเงินปลายทางทางไปรษณีย์นะครับส่งทั่วไทยเลยนะครับถ้าอยู่ไกล ก็มาดูเองก็ได้นะครับร้านเราก็อยู่ที่อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรนะครับผม วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ